สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันนี้พี่นีจะพาทุกคนเข้าป่าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าป่าแล้วเราจะไปดูว่าเราจะทะลุที่ไหนนะคะ เพราะว่าเวลานี้เข้าป่าอากาศก็จะเย็นๆนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีอะไรให้เราเก็บกินด้วยนะคะ ทุกคนไปค่ะ เนี่ยเห็นไหมเวลาเข้าป่าก็จะมีของกินแต่มันยังกินไม่ได้นะทุกคนเก็บไปดอง เก็บไปดองได้เนี่ยมาดาม มาดามทุกคน ดารามาดามบ้านนานะคะ
ในชุดเดิ
พามาดามบ้านนาเข้าป่านะเผื่อจะเจอเทพบุตร
นป่า
เอ้ยมากันจะสวยงาม อันนี้จะกินได้ไหมคะเนี่ยดอกอะไรก็ดอกกระทือหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นเม็ดแล้วเนี่ย เนี่ยทุกคนถ้าเราเดินไปนะ ที่พี่ให้ดู ทางเมื่อกี้นะเขาจะมีทางเดินลงไป มันจะมีน้ำตกด้วยนะคะแต่พี่นีจะไม่เดินเนาะพี่นีจะเดินไปตรงไหนดีเนาะ
ในป่าแล้วก็จะทะลุไปน้ำนะคะ คนจ๋า
ไป มาดามบ้านนา
เราไปกันเลยค่ะดู
ไปค่ะค่ะ
มาดามมันนาสวยไหมนี่
สวยไหม โอ้ดูสิสีปากสวย
<laughs> ครีมกันแดดยิ่งกว่าผีเข้าป่า
ทุกคนรู้ไหม ว่าป่าแบบนี้มันจะมีเห็ดหรือไม่คะทุกคน เนี่ยทุกคน เขาเรียกว่าผักหวานฝรั่งนะเนี่ยทุกคนเห็นไหม โอ้ แต่ปีนี้ผักเผือกมันไม่สวยงามเนาะมันเป็นเพราะอะไร โอ้ยไม้นี่น่าไปเผาถ่านจริงๆเลย <laughs> ทุกคน ตอนออกมานะทุกคนมันเหมือนจิตใจมันเต้นตุบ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 พอออกมาก็มีแรงนี่ทุกคน วันนี้พี่นี้ก็จะเก็บผักนะผักสามยอดนะทุกคนนะ เต็มเลยนะคะ มีเสียงนกเสียงกา เหม็นขี้หมา พอเราออกมาเนาะ นิดหน่อยเนาะออกจากบ้านนะนั่ง รถเมล์ สาย31มาก็เดินมาผ่านนู่นผ่านนี่ ก็สวยนะคะแล้วพี่นีก็มาเลือกลงกันนะตรงนี้เนาะ ทุกคนเนี่ย เขาเรียกลูกอะไรเนี่ยทุกคนเนี่ย เต็มเลยนะ มันจะแพงด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวพี่นีจะเก็บนะ จะเก็บเอาไปทำไปต้มนะ ข้างในนะ มันถั่ว มันนะ อร่อย อันนี้ก็จะมีไฟแดงนะคะ ไฟแดงสำหรับคนหรือสำหรับรถก็ไม่รู้นะคะเนี่ย ไฟแดง เนี่ยทุกคน
เราไม่มีอะไรจะขายนะคะ เราก็คือมาถ่ายนี่นะ
เก็บผักขมด้วยกันนะคะทุกคน
เก็บผักขมไปนะจ๊ะ นี่นะคะ
ปีนี้ผักมันไม่สวยเนาะ
วันนี้เราจะย่างหมูกินนะคะผักขม ผักขมสวิตเซอร์แลนด์นะคะนี่ผักขมงามๆจ้ะพี่น้อง
โอ้ย
ฝรั่ง
ผักขมหนามก็มีนะมันจิ้มจิ้มจุ
วันนี้ก็อยู่กับพี่นีไลฟ์สไตล์นะคะ
โอ้ย
เก็บผักขมได้จ้ะพี่น้องจ้ะ อีบ้า ไม่ด่าตัวเองเพราะอะไรถ่ายนะพี่นีแต่ไม่
เห็นทุ่งข้าวสาลีไหมคะทุกคน ทุกคน ทุ่งนะคะทุ่ง รวงทองนะคะทุ่งรวงทองนะคะกำลังเหลืองอลามเลยนะคะทุกคนเขาก็ใกล้จะตัดนะคะ บางทีพี่นีก็มาเก็บข้าวตกเนาะเนี่ย ข้าวตกนะ เอาไปทำปลาร้านะคะปลาร้าเนี่ย นี่ก็จะเป็น อู่จอดเรือนะคะทุกคน ที่คนเขามีเรือเนาะเขาก็เอามา จอดตรงนี้นะคะทุกคน ดอกไม้นะคะดอกไม้ พอมันออกก็จะเป็น งามนะคะดีนะคะที่เข้ามาวันนี้เขาบอกว่ายายนีมาแล้ว <laughs> ยายนีมาแล้วดอกไม้ เราก็ อยู่กับธรรมชาติจริงๆเลยค่ะทุกคน โอ้โห ธรรมชาตินะธรรมชาติเนาะ เสียงน้ำก็ดัง ชุชะชุชะชุชะ เสียงน้ำก็ชึกชักชึกชักชึกชักทุกคนได้ยินเสียงน้ำดังไหมคะชึกชึกชักชัก นี่มันก็จะคล้ายๆขี้เหล็กเนาะทุกคนเนาะ เนี่ย มันก็จะคล้ายๆ ขี้เหล็กเนาะ เห็นแล้วก็คิดถึงอยากกินแกงขี้เหล็กใส่หนังควาย ก็มี อะไรให้เราเก็บนะ มีอะไรให้เราเก็บตลอดนะทุกคน
อันนี้คืออะไรเหรอพี่นี
ฮะ
อันนี้คืออะไร
ไหน มันเหมือนใบขี้เหล็กเนาะ เนี่ยมันมีหนามอ่ะ โอ้กินเฮ้ยกินเหมือนขี้เหล็กเลยอะ
ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
จริงๆกินหอมเหมือนขี้เหล็กเลยลองดมดู
แล้วไปตรงนี้เลยไม่ดีเหรอนี่
ตรงนี้มันก็ไปได้มันก็ตัดไปเลยเหมือนกันหรือจะไปตรงก็ได้
ตรงไปเลย
จ้ะ ล่มลื่นลมเย็น รออีกแป๊บเดียว รออีกแป๊บเดียวคุณเสร็จฉันแน่นะมาเก็บลูกไอ้นี่กันนะเต็มเลยนะทุกคนนะ เห็นหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยป้าโถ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  เฮ้ยเก็ตกระเซ อีสเป็นกบมองกบมองสเป็น เนี่ยดอกสามใบเขาช่างสวยเหลือเกินเนาะ ยอดมันเราก็กินแต่ดอกเราไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่าทุกคน สวยเหลือเกิน <laughs> จะ เห็นดอกไม้อยู่ดีๆแล้วก็มาเห็นคนนะคะทุกคน <laughs> ไป เราก็เดินต่อไป เราก็เดินตามทางต่อไปนะไม่ต้องกลัวนะคะ คนเยอะนะคะ เห็นไหมคะ ริมคลองก็จะมีเรือมาจอดนะคะทุกคน Je suis à Saint-Sulpice นะคะ ป่าของเรา ก็ไม่รู้ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่านะคะทุกคน พี่นีก็นุ่งกระโปรงมานะคะก็ไม่กล้าเข้าป่านะคะ ลุยเข้าไปลึกๆก็กลัวน้ำมันปักขาอ่อนนะคะ บรรยากาศเต็มร้อยนะคะทุกคน ก็จะเป็นที่จอดเรือนะคะ แล้วก็ ได้หลายฝั่งนะคะ ทั้งออกวิ่งนะคะถีบจักรยานนะคะทุกคน โอ้พี่นี่ก็หน้ามืดเนาะ เดี๋ยวจะตกน้ำตกท่าไปซะก่อนนะ โอ้ย เนี่ย
พี่นีจะถ่ายได้ไหม
ทุกคนเห็นไหมนะ เขามีบ้านแคมปิ้งกันเนาะแล้วเขาก็มีเรือด้วยเนาะ แล้วทุกคนเห็นไหมที่เราเดินมาเจอป่าหน่อไม้นะฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นนะ โถ เป็ดคู่รักนะคะ คู่รักคู่รักนะคะอิจฉานะคะอิจฉา ทำไมไม่จูจีกัน ทำอะไรอู้กระโดดลงไปเลยโอ้มีลูกด้วย เป็ดมีลูกด้วยนะคะทุกคน ลูกเป็ดแม่เป็ดนะคะ พ่อเป็ด โอ้ ขอโทษ ขอโทษค่ะคุณเป็ดไม่เห็น เป็ดนอนหลับอยู่บอกเสียงยายนีมารบกวนโอ้โหตายตายตายขอโทษ ฉันขอโทษ เป็ดกระบิดขี้เกียจเลยนะ โอ้เขานอนอยู่เนาะ ไปรบกวนเขาเขาบอกโอ้ยายนีนี่ โผล่มาอย่างไง โอ้กำลังหลับพักบ่ายนะ โทษทีโทษที FC ค่ะอย่าว่ากันนะคะลุกมาปากนะ ปากไม่ได้ทานนะ <laughs> เดี๋ยวจะว่าออกสื่อออกสื่อทำไมไม่แต่งหน้าแต่งตาให้มันสวยๆสดชื่นนะคะ มากับมาดามบ้านนาเนาะอยู่ๆก็ชวนกันมาเลยนะทุกคน
ไหนคะสวัสดีค่ะ คุณพิษณีค่ะ ไม่ต้องสวยค่ะ เราสวยภายใน
พี่นีก็จะขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะเพราะมันจะยาวเดี๋ยวเราก็จะไปต่อนะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะตามลำธารแล้วก็เราก็จะออกไปทะเลสาบนะคะเราก็จะมี คนมาปิกนิกนะวันนี้คนจะเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะคะ เขาจะพาครอบครัวคู่รักทุกคนนะคะ เมื่อกี้เดินมานะ ไปถ่ายนะเป็ดเขากำลังนอนอยู่ <laughs> ก็โมโห กินอีก โอ้ยเป็ดถอนหายใจนะคะทุกคน พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอให้มีแต่ความสุขนะคะทุกคน ให้อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ขอให้โลกนี้มีแต่ความรักนะคะทุกคน เราไปกันนะคะ